ข่าวเด่นในรอบวัน สถาบันเกเฮนาเปิดตัวสินค้าใหม่ต้อนรับต้นปีที่ collab กับคณะกรรมการวินัยภัยสังคมคัพนูดเดิลรสต้นขาอิโอริคาดว่าจะทำให้ GDP ปีนี้สูงกว่ายอดค่าใช้จ่ายที่ต้องเพิ่มขึ้นทุกวัน โดยอาศัยช่วงต้นปีที่เซนเซน่าจะบดตรูดจากการไปเที่ยวปีใหม่ในการเปิดตัว ข่าวอาชญากรรม สาวน้อยสุดแสบถูกรวบตัวหลังพกอาวุธร้ายแรงไว้ใต้เสื้อ คาเซกุระโมเอะถูกเซนเซรวบตัวไว้เนื่องจากแอบเอาอาวุธร้ายแรงเก็บไว้ในเสื้อ ทางด้านเพื่อนร่วมทีมนั้นโกรธควันออกหูพร้อมทั้งบอกว่าทีหลังอย่าเก็บไว้ตรงนั้นอีกนะยายบ้า ข่าวประชาสัมพันธ์ รถไฟสายด่วนของคิวทอสเพิ่มเติมบริการใหม่สุดพิเศษ รถไฟด่วนของคิวทอสที่ดำเนินการด้วยโรงเรียนชื่อดังอย่างไฮเลเดอร์เปิดเผยว่าในตอนนี้มีบริการใหม่ นวดด้วยฝ่าเท้าและลูกปืน หลังพบว่ามีลูกค้าหลายท่านไม่ฟังหาเหวอะไรเลย พร้อมทั้งเปิดตัวสโลแกนใหม่ว่า ถ้าลูกค้าคนไหนผิดกฎ ไอ้คนนั้นมันไม่ใช่ลูกค้า พร้อมทั้งชี้แจงอย่างชัดเจนว่าพวกเธอพร้อมมอบบริการสุดพิเศษนี้ให้ทันทีแบบไม่คิดเงิน